บนโซเชียลแชร์แนะนำให้ลองเพียงกำผ้าขนหนูทุกวันจะช่วยลดความดันโลหิตป้องกันเส้นเลือดในสมองแตกได้หืมชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกรรมการบริหารสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยครับกำผ้าขนหนูนี่ช่วยลดความดันโลหิตได้จริงเหรอครับ
เป็นความจริงครับมีการศึกษาที่ได้ผลในประเทศแคนาดาและก็ในประเทศอินเดียที่มีรายงานทางการแพทย์แล้วพบว่าการที่เราบีบผ้าขนหนูโดยบีบด้วยความแรงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สักสองนาทีแล้วคลาย หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนข้างทั้งหมดสี่ครั้งอาทิตย์หนึ่งทำสักสามวันพบว่าความดันโลหิตจะลดลงได้ในคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นอยู่กับคนแต่ต้องทำติดต่อกันแปดอาทิตย์คือสองเดือน
ทำไมแค่กำมือถึงทำให้ความดันโลหิตลดได้ล่ะครับ
เพราะว่าการที่เราบีบไล่เลือดออกไปจากข้อมือนะครับที่แขนนี่นะครับแล้วเราปล่อยทันทีเนี่ยช่วงคลายตัวเนี่ยเลือดจะเข้าไปแล้วกระตุ้นทำให้หลอดเลือดเนี่ยสร้างสารตัวหนึ่งเพื่อจะลดความดันเรียกว่าไนตริกออกไซด์สารตัวนี้เนี่ยจะดีต่อเส้นเลือดดีต่อความดันโลหิตการต้านอนุมูลอิสระดีขึ้นรวมทั้งลดการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติบางชนิดที่เร่งความดันความดันโลหิตจะค่อยๆลดลงภายในระยะเวลาประมาณสองเดือนโดยที่ไม่ต้องปรับยาความดันถ้าเกิดคนที่มีความผิดปกติเรื่องข้อต่างๆถ้ากำผ้าขนหนูมันจะทำให้โอกาสที่ข้อเสื่อมข้ออักเสบจะน้อยกว่า
การลดความดันได้ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอดนี่มีความหมายแค่ไหนครับ
ความดันลดลง ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอดมีความหมายเพราะว่าพบว่าความดันลดลงแค่ สองถึงสาม มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยก็ลดโอกาสโรคหัวใจโอกาสเส้นเลือดสมองแตกสมองตีบหรือโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจขาดเลือด
ถ้าอย่างนั้นถือว่าคนปกติหรือว่าคนป่วยความดันสูงนี่ควรจะทำแบบนี้ไหมครับ
คนป่วยที่ความดันโลหิตสูงเนี่ยมันก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ต้องทำไปตลอดชีวิตหรือเปล่าอันนี้ยังบอกไม่ได้แต่ในระยะสั้นสองเดือนจะเห็นผลนะครับคงไม่มีอันตรายอะไรไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะครับยกเว้นคนไข้โรคบางอย่างเช่นมีเส้นเลือดโป่งพองในท้องเนี่ยเราก็ไม่แนะนำเพราะว่าการบีบอะไรต่างๆอาจจะเพิ่มแรงดันเส้นเลือดในท้องอาจจะโป่งออกมาได้ในคนปกติที่ความดันปกติอยู่จะไม่จำเป็นนะสมมติความดันเราหนึ่งร้อยยี่สิบเราจะต้องมาบีบอันนี้หรือเปล่าคิดว่าคงไม่จำเป็นยังไม่มีการยืนยันทางการแพทย์
การกำมืออย่างเดียวนั้นก็ไม่ได้ช่วยรักษาโรคได้สมบูรณ์แบบ
ผมว่าการควบคุมหรือการออกกำลังกายด้วยวิธีปกติเช่นเราเดินบ่อยๆเดินขึ้นบันไดบ่อยๆไม่อยู่กับที่ไม่ใช่นั่งนิ่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์สามชั่วโมงคือออกกำลังกายที่หนึ่งสัก สามถึงสี่ วันครั้งหนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีขอให้มีเหงื่ออันนี้ก็น่าจะดีกว่าครับ
รวมทั้งไม่ใช่วิธีหลักวิธีเดียวที่จะทำแล้วป้องกันเส้นเลือดสมองแตกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้สนใจพฤติกรรมอื่นๆนะครับ
การป้องกันตามธรรมชาติเช่นกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพไม่ทานอาหารรสจัดเกินไปไม่ทานเค็มทานผักผลไม้ให้พอเหมาะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออันนี้มีข้อมูลมากกว่าแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนกว่าว่าจะป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจลดความดันป้องกันโรคไตอัมพฤกษ์อัมพาตได้ดีกว่า
ดังนั้นสรุปแล้วที่แชร์ว่ากำผ้าขนหนูช่วยลดความดันนี่เป็นยังไงครับ
คือเรื่องนี้จริงครับการที่กำผ้าขนหนูเนี่ยจะช่วยลดความดันเนี่ยแชร์ต่อได้ครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยยังไม่มีการศึกษาชัดเจน
กินอยู่ออกกำลังกายอย่างสมดุลช่วยลดความเสี่ยงโรคภัยไม่ต้องมาหาทางรักษากันภายหลังนะครับ